สวัสดีจ้ากลับมาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรจะมาทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สมพรก็เคยทำนะคะ นานมากเลย อันนี้ก็จะเหลือแค่สามขวดนะคะ อันนี้ทำไว้เป็นปีแล้วนะคะ น้ำที่สีแดงก็จะเริ่มสีคล้ำๆนะคะ เหลือสามขวด วันนี้สมพรก็จะมาทำใหม่นะคะ การทำน้ำจุลินทรีย์นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือขวดน้ำแล้วก็น้ำนะคะ ใส่น้ำไว้แบบนี้เลย น้ำนะคะก็ควรเป็นน้ำคลองน้ำจากธรรมชาตินะคะ หรือจากบ่อนะคะ นี่เราก็ใส่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้สมพรจะใส่ขวดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาทำกันเลย ใส่ขวดไว้นะคะ ขวดเล็กขวดใหญ่ตามแต่ขวดที่เรามีนะคะ ใส่แบบนี้เลย น้ำประปาไม่ควรที่จะนำมาทำนะคะ เพราะว่าจะมีสารที่ปนเปื้อนมากับน้ำบาดาลนั้นๆนะคะ ควรจะเป็นน้ำคลองตามบ่อตามหนองก็จะทำง่ายแล้วก็จะทำให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ แดงเร็วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ จะใช้กี่ฟองก็ได้นะคะ ตามแต่น้ำหรือขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่วันนี้จะใช้แค่ฟองเดียวนะคะ เราจะมีน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนะคะ สามอย่างนี้นะเลย เราก็นำมานี่นะคะ น้ำปลาใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชูรสก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปผสมกัน แล้วก็ตีไข่นะคะ ให้เข้ากันเลย นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ การทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มผลผลิตช่วยให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ แล้วก็โตไว แล้วก็ยังช่วยบำรุงดิน แล้วก็บำรุงรากพืชด้วยนะคะ นี่นะคะ ตีเข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตีสามอย่างนี้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะ ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้นะคะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องปุ๋ย ช่วยกระตุ้นรากพืช แล้วก็ทำให้พืชสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยกระตุ้นให้พืชมีภูมิต้านทานต่อโรคพืชต่างๆได้มากขึ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นน้ำบาดาลนะคะ ก็จะใช้เวลา นานนะคะ ถ้าเป็นน้ำบ่อน้ำตามคลอง หรือตามห้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำจุลินทรีย์นี้นะคะ แดงเร็วนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มแดงแล้วนะคะ เมื่อเรากรอกใส่แล้วนะคะ เราก็ปิดฝาเขย่าเขย่าแบบนี้เลยนะคะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน นะคะ ก็จะเริ่มมีสีแดง ถึงแดงเข้มนะคะ บางคนทำแล้วนะคะ ก็จะมี จะไม่เป็นนะคะ จะเป็นสีขาวหรือบางทีก็อาจจะเป็นสีเขียวด้วยก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่เรานำมาทำนะคะ ถ้าเป็นน้ำคลองตำหนองตำบึงอันนี้นะคะ จะทำให้น้ำในนี้นะคะ จะแดงเร็ว กว่าน้ำบาดาลนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ง่ายๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถทำเองได้นะคะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ เมื่อน้ำอันนี้แดงแล้วนะคะ เราก็นำมาผสมกับน้ำ นะคะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรนะคะ ก็ผสมกันนะคะกับ น้ำเปล่านะคะ ก็สังเกตนะคะ ให้น้ำนะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เราก็นำน้ำที่ได้นะคะมา รดต้นไม้มาฉีดพ่นต้นไม้ได้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงพืชให้แข็งแรงโตไว เพิ่มผลผลิตบำรุงดิน แล้วก็ทำ บำรุงรากพืชด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ก็เราก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลยวันนี้สมพรก็นำสาระดีๆนะคะ กับความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เลยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีไข่มี น้ำปลานะคะ แล้วก็มี ผงชูรสนะคะ เห็นที่ทำกันนะบางครั้งนะคะ เคยเห็นเขาทำใช้ไข่ใบเดียวก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ก็แล้วแต่วัตถุดิบนะคะ มีหลายอย่างนะคะที่จะนำมาผสมกัน แล้วแต่ใครจะเลือกสูตรไหนนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีสาระดีๆ มีพืชผักสมุนไพรชนิดไหนไปอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าจ้า สวัสดีค่ะ